สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Luxury Clinic นะคะเช้ามากฉันรักงานเช้านะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเปิดฟ้าใหม่นะน้องเลยนะคะต้อนรับปีใหม่ด้วยซ้ำเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันที่เพื่อนสนิทที่สุดจะได้ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่สวยงามขึ้นนะคะ มาค่ะเชิญค่ะ เต้นเข้ามาเต้นเข้ามาเต้นเข้ามา นะคะตอนนี้อยู่กับบิกกี้นะคะ
สวัสดีค่ะถอดแมสก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยค่ะ
นะคะ หลังจากคบกันมา 10 กว่าปีนะคะ ไม่เคยที่จะทำศัลยกรรมใดๆ ทั้งที่เพื่อนก็คือไป100 กว่ารอบแล้ว อยู่กับนี้ตั้งแต่ตอนแกนแรก ยันแกนที่
ยัน
15 ยันปากคอจมูกหูตาไปเกาหลีก็บินไปด้วยกันแต่ว่าไม่เคยที่จะผ่านมีดหมอใดๆเลยเพราะว่าเป็นคนที่ขี้กลัวมาก
เออ โอ้ย กลัวมาก
วันนี้นะคะจะเป็นวันแรกเลยที่นางจะลงเข็มแล้วเราเลือกที่นี่นะคะ Luxury Clinic อ่ะวันนี้มาทำอะไรคะแม่
จริงๆอ่ะตั้งใจมาเลยก็คืออยากดูดไขมันแม่ เอาไงล่ะ เราเล่นใหญ่เลย
ฉันจะร้องไห้แทนแม่ว่ะหลังปีใหม่ก็คือเล่นใหญ่เลย
หลังปีใหม่
แต่ว่าที่นี่ก็คือหนึ่งอะค่ะ แม่สามารถนอนไปได้เลยแล้วก็ตื่นมาแล้วก็คือสวยเลยนะคะ
ก็ ใช่ แต่ตอนนี้หิวมากเพราะว่าเขาอดอาหารตั้งแต่หลังเที่ยงคืน
มันต้องอดอาหารเพื่อความปลอดภัย
ตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งน้ำและข้าว
ถูกต้องถ้าเกิดว่าไม่อดอาหารมา มันจะเกิดการสำลักได้ระหว่างสลบ วันนี้ก็ถือว่ายินดีมาก เพราะว่าแม่จะได้เหมือนแบบสวยสมวัยสักทีหนึ่ง
เกี่ยวคำว่าสมวัย
หลังจากที่ต้องตรงนี้
ตรงด้วยตรงนี้ก็ต้อง
ตรงนี้
ตรงนี้หลังจากนี้จะไม่ต้องตรงแล้ว
หลังจากนี้แม่ก็จะ LS ใส่ลาตีหางปลาโคเอ็มสุดปังเป็นกำลังใจให้นะคะ
แล้วก็
แม่เขาต้องกลัวมากแน่เลย
แต่จริงๆจะผ่านผ่าฝีมาได้ก็ไม่น่ายาก
ถ้าหล่อนผ่านการผ่าฝีผ่านการล้างแผลโดยการเอาผ้าก๊อซทะลวงเข้าไปในแผลนะแล้วควงแล้วควงแล้วควงอย่างเงี้ยแผลแค่
แล้ว <laughs>
0.5 มิลเบา
มา
ไป ตื่นเต้นไหมแม่
ตื่นเต้นมากจริงๆก็เหมือนตอนที่บอกว่าผ่าฝีอะแต่ว่านั้นอะมันไม่ตื่นเต้นเพราะว่ามันนอนบนเตียงมันปวดแล้วมันอยากผ่าแล้วตอนนั้นอะ
มึงช่วงนี้แม่เขาผ่านการผ่าเยอะมากเลยอ่ะ
จริงล่าสุดก็เพิ่งแบบฟันกรามมา
ก็ผ่าฟันมาแล้วก็ก่อนนั้นก็นอนปวดเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันเป็น feel ที่ว่าแบบเราไม่ได้ปวดไม่อะไร
เราไม่ปวดอะไรแต่เราไปหาเรื่องให้มันปวดอะนึกออกปะ
ความสวยงามนะคะเดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวบิ๊กก็ต้องขึ้นไปอาบน้ำก่อนหนึ่งนะคะ
อาบน้ำ
เพราะว่าจะไม่ได้อาบน้ำอีกหลายวัน แล้วเราสามารถเอาแบบไอ้พลาสเตอร์กันน้ำแปะแล้วเราอาบน้ำได้ไหมฮะ
อาบได้ค่ะแกะออกแล้วก็ล้างแผลทา
เพราะมันเป็นแผลอยู่แค่นิดเดียวเองถูกไหมครับพี่เชิญอาบน้ำก่อนค่ะ
ใช่
ค่ะปะ
ล้างตัวเนาะรับบทสังกุง ไม่ต้องถ่ายตอนอาบน้ำอีบ้า คือตอนเมื่อกี้คุยกับน้องๆบอกว่าหลังจากผ่าตัดจะต้องงดอะไรบ้างแล้วถามว่าต้องงดเหล้างดเบียร์ไหมน้องบอกว่าโอเคก็1 เดือนค่ะ แต่ที่สำคัญคือต้องงดอะไรคะ
งดปลาร้าค่ะของหมักดองทั้งหลาย
งดปลาร้าอีนอกกระเทยกับปลาร้าก็คือเหมือนผู้ชายอ่ะก็คืองด
กินผู้ชายได้ไหม
กินได้ค่ะแต่อาจจะ
กินได้ค่ะ
มัน
ปากเปิดเหรอ
ปากมันตึงๆนิดนึงอะไรอย่างนี้
ยำได้แม่แต่ว่า
ห้ามปลาร้า
ห้ามปลาร้าอ่ะ
ห้ามอาหารทะเลก่อนนะ
ห้ามอาหารทะเลอุ้ยแล้วมึงต้องไปพัทยา
โซเดียม แล้วกูดูบุฟเฟ่ต์เลย
แล้วบุฟเฟ่อาหารทะเลไว้นะตอนพัทยา
แม่หมูไก่ไปก่อนช่วงนี้หมูไก่
ชุดเนี้ย มันเป็นชุดที่เหมือนแบบใส่แล้วไม่สบายใจอ่ะจะเข้าใจเลยเวลาใส่ปุ๊บมันจะเหมือนแบบเอาแหละ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราคิดว่าเราอยู่ซีรีส์เกาหลีไง
ใช่อุ้ยเดี๋ยวต้องหายไปนะอะไรช่วงเนี้ยแม่
งงอันนี้ทำไงอะ
อันนี้ใส่คลุมหัวค่ะ
แกะไงก่อน
แกอย่างนี้อีดอก พี่เขาวนโอบต้นไม้เลยแม่ถ้าเมื่อกี้
นี่หรอ
อันนี้เอวเท่าไหร่คะตอนนี้
48 นิ้ว
48ค่ะ
เอว48
หลังดูดเหลือ28แม่
โอ้
เอาไปช่วยหั่น
นั่นตัดซี่โครงออกไปแล้วล่ะค่ะ
หั่น
หั่นครึ่งตัวเดี๋ยวนางจะต้องนอนแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าความดันสูงนะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็เมื่อคืนไม่ได้นอนด้วยเพราะว่าความดันเกิน150มันจะไม่สามารถผ่าตัดได้ตอนนี้เด้งไป107
107ธรรมดา
170 กว่าๆนะคะเมื่อกี้สัดส่วนคือเอวประมาณ48เดี๋ยวลองดูว่าพอเสร็จแล้วจะเหลือประมาณเท่าไหร่นี่ว่าสักประมาณ10 นิ้วน่าจะเอาอยู่ปะ
อยู่
เนาะนะคะประมาณสัก10 นิ้ว10 ลิตรเลยเหรอฮะ
5 ลิตรถึง 10 ลิตรได้อยู่ประมาณโดยเฉลี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่เขาไม่ได้ดมยาสลบได้เต็มที่ประมาณ 4-5 ลิตร แต่เนี้ย
มีคนไม่ดมยาสลบเลยเหรอฮะสู้เหรอ
พี่เขาถามว่าขึ้นอยู่กับความอดทนของคนไข้แต่ละคน
อ๋ออันนี้น่าจะ ไม่มีความอดทนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้คุณหมอเขากำลังจะมาร์กจุดนะคะว่าแบบตรงไหนได้บ้างอะไรได้บ้างอะไรเมื่อกี้คุณหมอถามว่าตื่นเต้นไหมแม่ตอบว่าหิว คุณหมอคิดว่าจะได้เยอะไหมคะ
ได้เยอะ
หนังมันจะห้อยมากไหมคะ
จริงคุณภาพผิวเขาค่อนข้างโอเคนะหมอว่าแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะคือหลังจากนี้เราอาจจะต้องไปออกกำลังกายทานอาหารที่แบบมันทำให้ผิวมันแบบสมานกินคอลลาเจนกินวิตามินซีโคคิวเทนอะไรพวกเนี้ยค่ะอะไรที่มันเกี่ยวกับผิว zinc อะไรพวกเนี้ย
แผ่นอะไรแม่
ลองโซฟาถ้าเราจะนอนข้างล่าง
หลอนมีอยู่ใช่ปะเป็นแผ่นรองเยี่ยวอูนิก็ได้ป่าวะ
เลย คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันใช่ไหม
ให้กูนอนของหมาเหรอ
แต่หลอนมีป่ะหลอนมีอยู่ใช่ป่ะมีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่ข้างบนแต่มีอยู่ข้างบนอยู่มีอยู่แผ่นใหญ่แน่นอนใช่ไหม
หมาก็ได้อยู่
ของหมาก็ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ได้
แผ่นรองฉี่หมาได้อยู่เหมือนกัน
ดีเลยเพราะมันดีไง
มันซึมดีมากเลยแม่
เพราะว่าถ้าเป็นผ้ายางข้อเสียคือมันก็จะยังแฉะ
หลายแผล
ดูดไขมันหนึ่งครั้งก็คือใช้บุคลากรทั้งคลินิก
ข้างในอีกประมาณ6-7ไม่ใช่คนนะคะ600-700
เอาข้างในมี6-7ไม่ใช่คนนะคะตน
เป็นไรชอบแล้วจะทำ
ไม่อยู่แล้วค่ะ
แม่กำลังทำการสั่งลาคนในโซเชียล
ไม่ได้สั่งลาย
bye bye จ้าอย่างเงี้ยขอนอนก่อนสัก5 ชั่วโมง บายบายนะคะแม่ ออกมาสวยงามนะคะ สู้ๆค่ะ สงสารเพื่อนห้องแห่งความสวย ยังยิ้มได้
เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะแค่ตอนนี้อาจจะ เบยาสลบเฉยๆแต่ว่า ตื่นมาก็คือขอน้ำเลยหิวน้ำมาก
เจ็บไหม
ไม่ได้กินตั้งแต่เที่ยงคืนพอเรายาสลบเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วแต่มารู้ตัวทีตอนตื่นแล้วเนี่ย
เจ็บไหมแม่เจ็บไหม
ไม่เจ็บแบบคล้ายๆเหมือนเราออกกำลังกายอ่ะเหมือนแบบ ตีๆแต่ว่าคือทนได้ต้องพาฝีเจ็บกว่า
อันนี้แบบผอมเลยฮะ
จริงเหรอ
จริงผอมเลยไปสองถังนั้น
เลยเหรอกี่ลิตรอ่ะ
สองถังใหญ่ ได้แล้วจ้า1 แมต
ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วนะคะ แม่เป็นไงบ้างคะ
ไม่ได้เจ็บมากอย่างที่คิดไว้แต่แค่มันตอนนี้เหมือนยังเบลอร์
เบอร์ยาสลบ
เบอร์ยาคุม
คุมอะไรยาคุมไม่ได้ทำอีดอก จะคุมทำเพี้ย
เพราะจริงๆเคยดมยาแล้วแต่ว่าตอนนั้นแค่ผ่าฝีมันแค่ชั่วโมงเดียว
ประมาณชั่วโมงเดียวอันนี้เจอไป5 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมงมาเลยแบบ
มึนหนัก
คือรู้ตัวทุกอย่างแหละแต่ว่า
มันเบลออะ
มือชา
ขอดูผลประกอบการนิดนึงค่ะ อันนี้นะคะก็คือ
เหมือนข้าวแมวอะแต่ไม่ได้
เหมือนข้าวแมวเหมือนเป็นเหมือนคนข้าวแมวเหมือนหุ่นต้นหล่อนอยู่มหาลัยอ่ะ
มันก็จะจี๊ดๆอยู่นะ เหมือนเวลาหุ่นที่แบบเวลาใส่สเตย์ตลอดเวลาเพราะหมอบอกเอาไป5 ลิตรอะ
แต่กูตอนกูอยากเห็นเหนียงมากเลยอะรัดเหนียงอยู่ใช่
เขาบอกพยายามรัดให้ได้ตลอด
เขาบอกว่าให้รัดไปก่อน48 ชั่วโมง
2 วันอะ
ใช่
ห้ามโดนน้ำด้วย
ก็กินข้าวแล้วก็นอน ไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็2 อาทิตย์แล้วนะคะที่ได้ดูดไขมันที่นี่แล้วก็วันนี้ได้เลิกตัดใหม่แล้วจ้า
เป็นไงบ้างเจ็บไหมแม่
จริงๆมันไม่เจ็บเลย ถ้าเราดูแลดีกินยาตรงกินอาหารดีมันก็สบายนี่แบบว่าชิลๆเลยนะแบบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยได้ตั้งแต่ทำมาตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่โอ๊ยเจ็บทนไม่ไหวไม่มีเลยนี่ตอนแรกกลัวคิดว่าจะเจ็บตอนนี้จริงแบบชิลๆมากจ้ะ
เดี๋ยวจะให้ดูทุนเพราะแม่ผอมลง
เอ้ยนิดนึง
present หน่อย
เอ้ยงงว่า ไปเขาไปตัดใหม่กัน
โอเค
จ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะวัดเอวกัน
กางเกงหลวมไหมคะ
ก็หลวม
แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะยังระบม
มันยังระบมมามันยังแข็งอยู่
ใช่เพราะว่าเพิ่ง14 วันเอง
ใช่
กว่าจะเข้าที่
จริงต้องประมาณเดือนเนาะ
ใช่กว่าจะเข้าที่ โอ้แต่แบนไปเลยอะลาก
อ่า
เท่าไหร่ครับ
43 ค่ะ
เฮ้ยงงมาก
แหม
แต่ลงอีกนะเพราะนี่ยังไม่ถึงเดือน แล้วเราก็ต้องควบคุมอาหารเองด้วยเนี่ยยากสุดยากกว่าดูดไขมันอีกในการเปลี่ยนวิถีตัวเอง
เป็นยังไงบ้างครับแม่
ก็ตัดไหมแล้วตอนแรกก็กลัวเพราะว่าในชีวิตก็คือนี่คือการตัดไหมครั้งแรกเวอร์มากเพราะไม่เคยผ่าตัดใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าได้ว่าเจ็บไม่เจ็บเลยก็คือตึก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 นิดเดียวอะไรอย่างงี้แล้วเราก็ทายาแล้วก็ยังห้ามโดนน้ำอยู่แล้วก็ยังต้องใส่ที่รัดนู่นนี่แต่ทุกอย่างก็ happy แล้วตอนนี้ก็ไม่มีไหมแล้วเนี่ยดูแผลดิแบบเล็กมากเพราะพลาสเตอร์มันนิดเดียวจริงๆแทบไม่รู้เลยว่ามาดูดไขมันอะไรอย่างงี้
หุ่นดีแล้ว
ใช่
โอเค
แล้วเอวก็ลงไปอีกแต่ว่าเขาบอกจะลงนี้ไม่ต้องรอประมาณเดือนหนึ่งเพราะตอนนี้มันยังแบบยังแบบแข็งๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบพยายามแบบนวดหรือต้องมาทำแบบ RF เพื่อที่ให้มันแบบกระชับมากขึ้นแต่ตอนเนี้ยตรงเนี้ยหายไปเลยกางเกงก็หลวม เวอร์